รีวิว Reno7 5G ใช้จริงแบบไม่อวย สวัสดีค่ะ กล้วยรีวิวอาทิตย์นี้กลับมาอีกแล้วค่ะ อย่างที่กล่าวไปในตอนต้นเลยนะว่าวันนี้กล้วยจะมารีวิว Oppo Reno 7 แบบไม่อวยค่ะ เครื่องนี้นะคะกล้วยซื้อมาใช้เองค่ะ บอกเลยว่าไม่มีสปอนเซอร์สำหรับเรื่องแกะกล่องแล้วก็เรื่องสเปคเนี่ยกล้วยจะไม่ทำนะคะ เพราะว่าแกะมาใช้นานแล้วไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าคนอื่นเขาทำกันไปหมดแล้ว มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะกล้วยจะพูดถึงสิ่งที่กล้วยชอบ แล้วก็สิ่งที่กล้วยไม่ชอบใน Reno 7 ตัวนี้ ข้อแรกที่ชอบเลยหลังจากที่ได้จับเครื่องนะคะ เฮ้ยทุกคนมันเบามาก คือกล้วยอ่ะชอบใช้โทรศัพท์ถ่ายรูปแล้วก็ใช้เซลฟี่โทรศัพท์มือเดียวนะคะ แล้วก็การทำงานของกล้วยเนี่ยจะอยู่กับการปรับแต่งรูปตลอดเวลาเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ถือนานๆเนี่ยก็จะไม่เมื่อยมือค่ะ แล้วก็ด้วยเรื่องรูปทรงนะคะ ด้วยรูปทรงแบบนี้ทำให้กล้วยใช้งานถนัดในมือเดียวเลยค่ะ แต่สิ่งที่ทำให้กล้วยตัดสินใจซื้อเครื่องตัวนี้หลังจากที่เทียบมาหลายตัวแล้วนะคะ ก็คือเรื่องกล้องเลยค่ะ ในราคาเท่าๆกันนะคะ กล้องตัวนี้ถือว่าถูกใจกล้วยมากๆเลยค่ะ อย่างที่ทุกคนทราบนะคะ กล้วยเป็นยูทูบเบอร์ค่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะกล้วยใช้โทรศัพท์นะทั้งถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายวิดีโอเยอะมากเลยค่ะสำหรับเรื่องของการถ่ายภาพนิ่งนะคะ กล้องหลังตัวนี้กล้วยชอบมากๆเลยค่ะ แทบจะไม่ต้องปรับอะไรเลย เพราะว่าสีสวยมากๆ แล้วที่ชอบมากๆเลยนะคะ ตอนถ่ายกลางคืนเนี่ยเขาจะมีฟิลเตอร์สีให้เลือกเยอะมาก แล้วแต่ละฟิลเตอร์นะทุกคนกล้วยลองใช้แล้วอ่ะคือแบบภาพมันดีงามมากๆเลยค่ะ ฟิลเตอร์ไม่ได้เวอร์เกินจริง แต่ทำให้ภาพสวยสมจริงและดูดีขึ้นค่ะ ในโหมดถ่ายภาพกลางคืนอ่ะทุกคนปกติแล้วอ่ะในกล้องเก่ากล้วยนะคะ ถ้าหากว่าถ่ายรูปที่มีแสงไฟหรือว่าโคมไฟเยอะๆตัวแสงโคมไฟอ่ะมันจะฟุ้งมากๆเลยค่ะ ภาพที่ถ่ายออกมาจากกล้องตัวนี้แสงมันไม่ฟุ้งค่ะ แล้วก็ในเรื่องของการกดชัตเตอร์นะคะชัตเตอร์ไม่ delay ค่ะ การประมวลผลเนี่ยไวมากๆเลย ถ้าเทียบกับโทรศัพท์เครื่องเก่าที่กล้วยเคยใช้นะ คือบางทีเนี่ยกดชัตเตอร์ไปแล้วอ่ะแต่แบบมันจะขึ้นคำว่า processing อ่ะซึ่งนานมากๆเลยกว่ากล้วยจะต้องเข้าไปกดดูรูปได้ค่ะ แล้วก็ในโหมดเอฟเฟกต์สำหรับถ่ายรูปบุคคลนะคะ ชอบฟิลเตอร์ที่เขาให้มามากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราสามารถที่จะเลือกปรับแต่งพื้นหลังได้หลายแบบค่ะ ฟิลเตอร์ที่กล้วยชอบมากฟิลเตอร์หนึ่งเลยนะคะ ก็คือฟิลเตอร์ที่ปรับ background เราเป็นสีขาวดำค่ะ แล้วเขาก็จะเน้นเฉพาะรูปคนเนี่ยก็คือรูปเราเนี่ยเป็นรูปสีค่ะ แล้วกล้วยจะบอกว่า เซนเซอร์ในการจับภาพรูปสีรูปคนของเราเนี่ยคือดีมากๆเลยค่ะ เรื่องเลนส์นะคะมีมาให้ครบเลยเลนส์วายเนี่ยภาพคมชัดมากๆค่ะสำหรับในงานถ่ายวิดีโอนะคะ บางครั้งเนี่ยกล้องที่ไว้ถ่ายวิดีโอเนี่ยมันก็ไม่พอค่ะกล้วยก็เลยใช้มือถือเป็นกล้องสำรองค่ะ ตัวนี้เหมาะสำหรับงานถ่ายยูทูบเบอร์มากๆเลยค่ะ กล้องนะคะสามารถถ่ายได้ถึง 4K 30 frame rate โหมด slow motion ก็ได้ไปถึง 960 frame rate เลยทุกคนคือมันดีงามมากๆ แต่โหมด Super Slow Motion เนี่ยได้แค่ HD นะ จากที่ลองใช้ง ถ่ายวิดีโอกันสั่นก็ถือว่านิ่งมากๆเลย และที่ชอบมากอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ นั่นก็คือโหมด Dual Lens ค่ะ เพราะว่าเวลาที่กล้วยถ่ายรีวิววิดีโอใช่ไหมทุกคน เราก็กล้องหลังเนี่ยเราก็สามารถที่จะถ่ายรีวิวของได้ค่ะ แล้วอีกหน้าจอหนึ่งนะคะ กล้องหน้าเนี่ยก็จะถ่ายหน้าเราทำให้เห็นความรู้สึกตอนที่เราแกะกล่องอะจริง ๆ แล้ววิดีโอก็ดูน่าสนใจมากขึ้นเลยค่ะ ความถี่แสงหน้าจอตัวนี้นะคะอยู่ที่ 90 เฮิร์ตซ์ค่ะสำหรับคนที่ใช้มือถือทั่วไปนะอาจจะไม่รู้สึกก็ได้ค่ะ แต่กล้วยเนี่ยเนื่องจากว่าทำงานเป็นยูทูบเบอร์ใช่ปะเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยกล้วยต้องมีการถ่ายหน้าจอโทรศัพท์บ่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าหากว่าเป็นเครื่องเก่ากล้วยนะคะ แล้วถ่ายหน้าจอเนี่ยไฟมันจะวูบวาบวูบวาบค่ะ ซึ่งมันจะต้องมานั่งคอยปรับแสงหน้าจออยู่ตลอดเวลาค่ะ แต่ตัวเนี้ยไม่มีปัญหาเลยค่ะอันนี้นะคะทุกคนดูนะคะ เครื่องนี้นะคะเป็นเครื่องเก่าที่กล้วยใช้ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องใหม่ค่ะ เวลาที่ถ่ายเครื่องนี้ค่ะ หน้าจอมันไม่กระพริบ และข้อดีเรื่องสุดท้ายนะคะ ที่กล้วยชอบมากๆเลยคือเจ้าตัวเนี้ยชาร์จเร็วมากๆเลยค่ะ เสียบชาร์จแค่ประมาณ 30 นาทีเท่านั้น อาบน้ำออกมาคือแบบเฮ้ยแบตชาร์จเต็มแล้วอะ
ค่ะแล้วก็มีอีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะที่ชอบมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือเราสามารถที่จะเปิดฟัง YouTube นะ โดยที่ไม่ให้มันเล่นอยู่เบื้องหลังค่ะ เราไม่ต้องเปิดแอปพลิเคชันค้างเอาไว้อันนี้คือชอบมากๆเลย เพราะว่าบางทีเราอยู่บนรถแล้วเราอยากจะฟังเพลงจากในแอป YouTube อะแต่มันต้องเปิดหน้าจอค้างไว้มันทำให้เราไม่สามารถที่จะใช้โทรศัพท์ทำอย่างอื่นได้ค่ะ ซึ่งอันเนี้ยกล้วยก็ใช้เสียงจากในโทรศัพท์เลยนะ ก็คือจะอัดเสียงทั้งในโทรศัพท์อะให้เพื่อนๆดูนี่เป็นการอัดหน้าจอนะคะ เดี๋ยวกล้วยจะลองเปิดแอปพลิเคชันให้ดูนะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวจะเข้า YouTube นะ แต่ว่าเดี๋ยวจะเปิดเสียงให้ฟังแป๊บหนึ่ง
แล้วขอบแดงแบบนี้นะคะ แสดงว่าน้ำกลั่นแห้งแบตแบบนี้นะคะ หลายคนเรียกว่าแบต
เสียงที่ได้ยินนะคะ มันก็จะก้องๆหน่อยนะ เพราะว่ามันเป็นลำโพงซ้อนลำโพง แต่ว่าการใช้งานจริงเนี่ยไม่มีเสียงก้องแบบนี้ค่ะ นี่นะคะในขณะที่อยู่หน้าจอของ YouTube นะ เราสามารถที่จะเลื่อนสไลด์ฟังก์ชันออกมาค่ะ จะมีฟังก์ชันเล่นอยู่ข้างหลังตรงนี้นะคะ เราก็แค่กด ฟังก์ชันเล่นอยู่ข้างหลังตรงนี้แล้ว YouTube อ่ะก็คือจะเล่นอยู่ข้างหลังเราเลย เดี๋ยวก็จะลองเปิดเสียงให้ดูนะ
เขามีช่องสำหรับเติมน้ำกลั่นนะคะซ่อนอยู่ใต้สติกเกอร์ตรงนี้ค่ะ อะไรแล้วเราลองมาใช้โวลต์มิเตอร์วัดดูนะคะ อย่างของกล้วยเนี่ยมีสัญลักษณ์ขั้วลบอยู่ตรงนี้ค่ะ
เนี่ยค่ะทุกคนตอนนี้กล้วยปิดเสียง YouTube ไปนะ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆดูว่า YouTube น่ะมันยังเล่นอยู่แต่เราสามารถที่จะไปเล่นแอปพลิเคชันอย่างอื่นๆได้ เราสามารถที่จะไปเล่น Facebook หรือว่าไปเล่นเกม แต่เราก็ยังฟัง YouTube อยู่ได้ ซึ่งอันเนี้ยคือดีมากๆเลยค่ะ
ข้อดีอื่นๆเนี่ยจริงๆก็ยังมีอยู่นะคะ แต่ที่กล้วยสรุปมาให้เนี่ยคือส่วนที่กล้วยชอบมากๆค่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยคนเขาก็รีวิวกันไปหมดแล้วด้วย ทีนี้มาดูในส่วนที่กล้วยไม่ชอบกันบ้างดีกว่าค่ะ คือเมื่อกี้กล้วยบอกว่ากล้องหลังเนี่ยดีมากๆเลยใช่ไหมคะ แต่ในส่วนของกล้องหน้าเนี่ยกล้วยไม่ชอบเลย หรือว่ามันจริง ๆ แล้วมันน่าจะดีกว่านี้อีกนิดนึงอ่ะ คือกล้วยเป็นคนชอบภาพที่ high contrast ค่ะ เพราะฉะนั้นภาพที่มันขาวๆฟุ้งๆอะกล้วยจะไม่ชอบ แต่ถ้าหากว่าใครชอบแบบนี้นะขาวๆฟุ้งๆเนี่ยก็อาจจะเป็นข้อดีก็ได้ค่ะ ยิ่งเวลาใช้ TikTok นะทุกคน มันขาวเวอร์มากๆเลยค่ะ ขนาดว่าเอาเอฟเฟกต์ทุกอย่างออกไปแล้วนะ แต่มันก็ยังขาวอยู่ดี และที่สำคัญนะคะ เวลาที่ถ่าย TikTok ตอนกลางคืนน่ะทุกคน นอกจากมันจะขาวแล้วนะ noise มันก็ยังเยอะอีกด้วยทำให้ภาพใน TikTok อ่ะ ถ้าเกิดว่าใช้กล้องหน้านะ จะไม่ชัดเลยค่ะ ยิ่งถ้าเกิดว่าวิดีโอไหนนะกล้วยถ่ายทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังนะทุกคน มันจะแบบเห็นความแตกต่างกันได้ชัดมากๆเลยทำไมความคมชัดมันถึงได้ต่างกันขนาดนี้ และถ้าอยากจะได้ภาพหน้าแบบคมชัดนะคะ ก็จะต้องกระโดดไปรุ่น oppo 7 Pro ค่ะ ซึ่งราคาเนี่ยก็จะอยู่ 20,000 กว่า ซึ่งกล้วยว่ามันเกินงบของกล้วยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่กล้วยเจอนะคะ ทุกคนก็คือเวลาที่กล้วยเล่น TikTok อะค่ะ แล้วเวลาที่เราไปเจอคนอื่นเขาเล่นเอฟเฟกต์อะไรอะเราจากที่จะกดเข้าไปเล่นด้วยใช่ปะในเครื่องเก่ากล้วยเนี่ย ตรงหัวที่อยู่บนชื่อ Account อะเราสามารถที่จะกดผ่านเอฟเฟกต์ตัวนั้นไปได้เลยเพื่อที่จะไปเล่น แต่ใน oppo ตัวเนี้ยทุกคนมันไม่มีปุ่มให้กดเอฟเฟกต์ตัวนั้นค่ะ มันทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่ อยากที่จะเข้าไปเล่นทันทีแล้วเล่นได้อะมันต้องแบบต้องเข้าไปนั่งหา แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่ามันไม่สะดวกสบายไงทุกคนใครเป็นบ้าง เพราะว่าอันเนี้ยกล้วยทำคอนเทนต์ลงใน TikTok ค่ะ ปรากฏว่าคนที่ใช้ Oppo Reno 7 เหมือนกล้วยอ่ะเขาบอกว่าของเขาไม่มีปัญหาเรื่องนี้ กล้วยก็เลยไม่รู้ว่าปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่ Oppo หรือว่ามันอยู่ที่แอปพลิเคชันอ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคือ Google Assistant ค่ะ Sensitive มาก ๆ เลยบางทีเนี่ยไปโดนหน้าจอแค่นิดนึงเนี่ยก็กระเด้งขึ้นมาละ หรือเมื่อวานอ่ะวางไว้เฉย ๆ ทุกคน แล้วเปิดดูซีรีส์อยู่อ่ะอยู่ดีๆอ่ะ Google Assistant อ่ะคุยกับใครก็ไม่รู้ แต่เวลาเรียกจะให้ตื่นเนี่ยไม่ยอมตื่นหลับสนิทเลยนะเฮ้ยมันเป็นอีหยังวะเนี่ยแล้วก็สำหรับการใช้งานของ Google นะคะ ปกติแล้วเนี่ย เวลาสมมติว่าเราต้องการจะพิมพ์ข้อความอะไรยาวๆอ่ะทุกคนเราจะมีทางลัดใช่ป่ะสมมติว่าบ้านเลขที่กล้วยอย่างเงี้ยกล้วยก็จะพิมพ์แค่ว่า 37 แล้วกล้วยก็จะให้มันขึ้นมาทั้งหมดเต็มๆเลย แต่ว่าในส่วนของเครื่องใหม่ตัวนี้ทุกคนมันจำกัดข้อความในการพิมพ์ เพราะฉะนั้นนะมันจะไม่มายาวๆแบบทั้งดุ้นแบบที่กล้วยเคยทำได้ใน vivo เครื่องเก่าของกล้วยค่ะ ซึ่งมันน่ารำคาญมากเลยทุกคนและอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่กล้วยรู้สึกว่ามีมันก็สะดวกดีนะ แต่เวลาที่เรียกใช้งานเนี่ย รู้สึกว่าบางทีก็มันก็ไม่สะดวกค่ะนั่นก็คือปุ่มทางลัดที่ซ่อนอยู่ตรงแถบอะค่ะทุกคน เพราะว่าบางทีเนี่ยบางทีต้องการที่จะเลื่อนสไลด์มันออกมา มันกลายเป็นว่าย้อนกลับ อันเนี้ยทุกคนเป็นเหมือนกล้วยไหมหรือว่ากล้วยเรียกไม่ถูกวิธี อีกข้อหนึ่งนะคะ อันเนี้ยไม่รู้ว่าเป็นข้อเสียของ oppo หรือเปล่า แต่เป็นจุดสังเกตของกล้วยแล้วกันนะ เวลาที่กล้วยใช้งานเนี่ย อย่างเมื่อกี้เนี่ยกล้วยใช้งานแอปพลิเคชันแต่งรูปใช่ป่ะทุกคน กล้วยใช้งานมาประมาณเกือบๆ1ชั่วโมงอะแล้วก็รู้สึกว่าเครื่องมันร้อน เพราะว่าเราจะจับอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา เพื่อที่จะแบบจิ้ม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 ใช่ป่ะ ใช้ไปแล้วแบบเฮ้ยทำไมเครื่องมันร้อนจังวะ ซึ่งอันเนี้ยกล้วยเทียบกับเครื่องเก่าที่กล้วยเคยใช้นะคะกล้วยก็ไม่รู้ว่าปกติแล้วเนี่ย oppo เนี่ยร้อนแบบนี้หรือเปล่า สรุปภาพรวมนะคะ ดีหรือไม่ดีซื้อหรือไม่ซื้อกล้วยบอกอย่างนี้ดีกว่าค่ะ ข้อดีที่ได้ลองใช้งานก็คือดีเราก็ชอบเลย ส่วนข้อเสียเนี่ยก็พอรับได้ ในราคาขนาดนี้เทียบกับตัวอื่นกล้วยก็เลยเลือก Oppo Reno 7 ตัวนี้ค่ะ เอาเป็นว่าถ้าหากว่าเพื่อนๆมีอะไรสงสัยสามารถที่จะคอมเมนต์ถามกล้วยได้นะว่าปัญหาการใช้งานด้านอื่นๆเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะคะ จะทำให้เพื่อนๆตัดสินใจในการเลือกซื้อโทรศัพท์ได้ค่ะ และถ้าหากว่าใครชอบคลิปวิดีโอรีวิวแบบนี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กล้วยในช่อง YouTube ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากกล้วยค่ะ และตอนนี้ก็ยังมีอีก 2 ช่องทางให้ได้ติดตามกันนะคะ นั่นก็คือ Line Official แล้วก็ TikTok ค่ะ อย่าลืมไปกดติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้เรื่องรีวิวเรื่องให้กล้วย รีวิวให้ดูค่ะ บ๊ายบาย
อ้าวแล้วตัวเองจะไม่รีวิวของแถมด้วยเหรอ นี่เขาแถม
โอ้ยทุกคน
นี่เขาแถมมาเยอะเลยนะดูสิ ดูสิอยากจะให้ดูของแถมอ่ะ เนี่ย นี่ตกลงคือซื้อมาหรือแถมเนี่ย แถมอะไรเยอะแยะขนาดนี้